อ่ะโอเคคามิวไปไหนอ่ะเราจะขึ้นรถไฟเหรอ นี่อะไรอ่ะ อะไร ปูนปูนจึกกระฉักจึกกระฉัก หวายคามิวเกาะล้อรถไฟเหรอ ใช่ไหม เออ อะไรอ่ะเรา อ๋ออยากหมุนหมุนเหรอ มามีไม่มีเศษเลยอ่ะ นี่ไม่มีเหรียญเลยลูก <laughs> ครับครับครับ ไม่มีเลยอ่ะ